ค่ะก็ปัจจัยภายนอกตัวต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของความเข้มข้นของก๊าซในสิ่งแวดล้อมในสิ่งแวดล้อมนะคะโดยตามธรรมชาติทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะมีก๊าซเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นก๊าซออกซิเจนนะคะไนโตรเจนนะคะคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คุณผู้ชมทราบใช่ไหมคะว่าปริมาณก๊าซนะคะที่เยอะที่สุดเนี่ยในบรรยากาศที่เราอยู่เนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นแก๊สอะไร แม้ว่าร่างกายเรานะคะต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิตในการหายใจแต่ปริมาณแก๊สที่เยอะที่สุดนะคะรอบๆตัวเราเนี่ยก็เป็นแก๊สไนโตรเจนแต่เราไม่ได้ใช้ไนโตรเจนใช่ไหมคะเราใช้ออกซิเจนเนี่ยในการดำรงชีวิตของเรา ดังนั้นนะคะชนิดแล้วก็สัดส่วนของแก๊สในบรรยากาศที่เราเก็บอาหารของเราเนี่ยก็มีผลต่อจุลินทรีย์เหมือนกัน ถ้าเรา เ, เก็บอาหารในสภาวะที่เหมาะสม นะคะต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ อาหารของเราก็จะเกิดการเน่าเสียได้ง่ายใช่ไหมคะเพราะเพราะสภาวะมันเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์จุลินทรีย์เพิ่มจำนวน อาหารของเราก็เน่าเสียเพราะจุลินทรีย์ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเก็บรักษาอาหารของเราเอาไว้ให้ได้นานๆเราก็จะต้องหาวิธีนะคะในการทำให้สภาวะนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์เราก็สามารถมาดูปัจจัยเรื่องนี้ก็คือเรื่องของก๊าซนะคะในสิ่งแวดล้อมนั้นๆได้ จุลินทรีย์นะคะก็เหมือนเหมือนเรานะคะชอบออกซิเจนนะคะใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิตเหมือนกัน แล้วจุลินทรีย์นะคะถ้า ไปอยู่ในสภาวะที่มีแก๊สเฉื่อยมากๆนะคะอย่างในกลุ่มของไนโตรเจนนะคะหรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขาก็ ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะเพราะว่าในกระบวนการของเขาเนี่ยตัว ออกซิเจนเนี่ยมีมีความสัมพันธ์กับกระบวนการในการดำรงชีวิตของเขา ดังนั้นค่ะเวลาเราจะเก็บนะคะอาหารของเราเอาไว้ เราก็ต้องเก็บในบรรจุภัณฑ์นะคะอย่างถ้าเป็นในอุตสาหกรรมอาหารเขาก็จะเก็บไว้ในถุงนะคะใน ในกล่องนะคะหรือว่าในขวดในกระป๋อง โดยถ้าจะ ทำให้อาหารนั้นเนี่ยเก็บได้นานๆหรือมีอายุการเก็บนะคะที่นานขึ้นก็ต้องทำการดึงเอาปริมาณก๊าซออกซิเจนนะคะที่มีในอาหารนั้นเนี่ยออก แล้วก็การที่เราดึงแก๊สออกซิเจนออกมาจากจากในบรรจุภัณฑ์ที่มีอาหารใช่ไหมคะถ้าเป็นอาหารแบบ อาหารที่มันมีความกรอบนะคะมีความคงรูปเมื่อเราดึงออกมาหมดเราก็คงจะพอนึกออกนะคะพอเราดึงแก๊สออกมาหมดถุงก็จะลีบนะคะแล้วก็แนบติดไปกับชิ้นอาหารถ้าเป็นอาหารที่กรอบนะคะแตกหักง่ายก็จะเกิดการเสียหายกับอาหารได้ แต่ถ้าอาหารนะคะไม่ไม่ได้มี ความเสียหายจากจากการ ไม่ไม่ได้มีความเปราะนะคะไม่ได้กรอบอย่างเงี้ยนะคะอย่างเป็นเช่นชิ้นเนื้อนะคะอ่าชิ้นเนื้อหมูนะคะเป็น ตัวไก่อย่างเงี้ยนะคะเวลาเราดึงแก๊สออกมาแล้วเนี่ยบรรจุภัณฑ์เขาก็จะแนบไปกับชิ้นอาหารเหล่านั้นก็ไม่ได้มีผลนะคะก็ไม่ต้องเติมแก๊สอะไรลงไปใส่แทนแต่ถ้าอย่างเป็นมันฝรั่งทอดอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราปล่อยออกซิเจนทิ้งเอาไว้นะคะก็มีผลทำให้อาหารของเราเนี่ยเสียแน่นอน ก็ต้องมีการดึงออกซิเจนออกแล้วก็ใส่พวกแก๊สเฉื่อยอย่างไนโตรเจนหรือออกซิเจนเอ่อหรือคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปแทนนะคะเพื่อที่ให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยยังมีความพองนะคะพองป่องเอาไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้เอ่อเกิดการเสียหายต่อชิ้นอาหารที่อยู่ภายในนะคะในเรื่องของความเข้มข้นของก๊าซตัวนี้เนี่ยก็ช่วย ควบคุมจำนวนจุลินทรีย์ในนั้นได้นะคะโดยในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยบางครั้งก็จะมีเรื่องของการทำเป็น modify atmosphere นะคะเป็นเรื่องของการดัดแปลสภาพบรรยากาศนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการอย่างที่บอกไปนะคะใช้แก๊สเฉื่อยนะคะแทนในส่วนของออกซิเจน ปัจจัยอีกข้อหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมของจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆการที่เรามีจุลินทรีย์นะคะอื่นๆนะคะและก็จุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยต้องมีกิจกรรมนะคะในการดำรงชีวิตอยู่ จุลินทรีย์ในอาหารบางชนิดนะคะเขาก็เจริญเติบโตนะคะและเมื่อเจริญเติบโตแล้วเนี่ยเขาสามารถจะผลิตสารยับยั้งหรือ inhibitor ที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์บางชนิดได้ หรือบางครั้งเนี่ยเขาก็ ผลิตสาร inhibitor พวกนี้แล้วมีผลในการยับยั้งตัวเขาเองจุลินทรีย์เหล่านั้นเองได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นนกลไกตามธรรมชาติซึ่งก็ เป็นเรื่องของการที่มี การทำให้อาหารในบางครั้งเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะก็จุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดการ ผลิต inhibitor และไปยับยั้งไม่ให้จุลินทรีย์ตัวอื่นเนี่ยมาเจริญเติบโตแข่งกันได้ หรือบางครั้งเนี่ยตัวเขาผลิตขึ้นมาพอเขาเจอสารอันนี้ไปตัวเขาก็จะหมดไปจากอาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยวิธีการเหล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คล้ายๆเหมือนพวกสารปฏิชีวนะ นะคะหรือการที่เราจะใส่พวกไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในกระบวนการแปรรูปอย่างแปรรูปน้ำนม ยู เอช ที อย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปเพื่อที่จะกำจัดจุลินทรีย์ในตอนท้ายจบของกระบวนการผลิตนม ยู เอช ที เลยนะคะว่าจุลินทรีย์เนี่ยได้หมดไปจากนม ยู เอช ที แน่ๆนะคะก็จะต้องมีการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปตัวพวกนี้เนี่ยก็จะมีผลเช่นเดียวกันนะคะบางทีเราก็เรียกลักษณะแบบนี้เนี่ยว่าเป็น สาร bacteriocin ก็จะมีเรื่องของการยับยั้งนะคะกิจกรรมของจุลินทรีย์นะคะก็ชนิดอื่นๆได้ตัวพวกนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะที่เราพบเห็นนะคะว่าทางอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยได้เอามาใช้นะคะในการควบคุมนะคะแล้วก็กำจัดลดปริมาณจุลินทรีย์เนี่ยไม่ให้มีใน ผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆได้เพราะถ้ามีในผลิตภัณฑ์อาหารแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาหารเนี่ยมี shelf life ที่ไม่เพียงพอไม่ไม่นานพอนะคะก็จะ เอ่อเกิดการเน่าเสียไปนะคะเอามาเอามาทานไม่ได้ ดังนั้นนะคะในบางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพวกปัจจัย ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์เนี่ย ใน หลายๆหลายๆหลายๆครั้งนะคะเราก็จะได้ยินว่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของอาหาร ใช่ไหมคะ พูดถึงเวลาพูดถึงอุณหภูมิพูดถึงความเป็นกรด พูดถึงปริมาณออกซิเจนแล้วก็เรื่องของความชื้นว่ามีผลนะคะต่อการเ เพิ่มหรือลดจำนวนจุลินทรีย์เราสามารถที่จะควบคุมจัดการได้นะคะโดยที่เราเนี่ยก็มักจะเห็นกระบวนการแปรรูปอาหารส่วนใหญ่ มักจะใช้เรื่องของอุณหภูมิก็มักจะใช้ในเรื่องของเอ่อเป็นอุณหภูมิสูงใช่ไหมคะใช้เรื่องความเป็นกรด พี เอช ก็ พี เอช น้อยกว่า สี่จุดหก นะคะก็สามารถที่จะ save การ save อาหารนะคะไม่ให้เกิดการเน่าเสียจากจุลินทรีย์ได้ถ้าน้อยกว่า สี่จุดหก ส่วนอุณหภูมิก็มีตั้งแต่เรื่องของการใช้อุณหภูมิระดับ พาสเจอไรส์ sterilize นะคะก็นิยมเอามาใช้กันหรือใช้ที่อุณหภูมิต่ำหรือใช้เรื่องของแก๊สนะคะออกซิเจนเนี่ยจุลินทรีย์ สามารถเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ดังนั้นเราไม่อยากให้จุลินทรีย์โตเราก็ต้องไม่ให้มีออกซิเจนใน อาหารหรือในบรรจุภัณฑ์อาหารนั้นๆเราก็เลยนะคะมักจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเนี่ยที่มีความเสี่ยงต่อการเน่าเสียของอาหารได้ง่ายเนี่ยจะต้องมีการควบคุมปัจจัยต่างๆอาหารอะไรบ้างที่เน่าเสียได้ง่ายก็คืออาหารที่มีปริมาณน้ำเยอะอย่างพวกของสดอย่างเงี้ยนะคะเราจะเห็นว่าปลาสดเนื้อสัตว์สดพวกนี้นะคะเน่าเสียง่าย ถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ เก็บรักษาในอุณหภูมิต่ำก็จะเกิดการเน่าเสียนะคะ โดยที่ กลุ่มของผลิตภัณฑ์นมนะคะที่มีปริมาณไขมันสูงๆนะคะอันนี้ก็เกิดการเน่าเสียได้ง่ายนะคะหรือผักผลไม้สด นะคะอันนี้ก็ก็จะเกิดการเน่าเสียได้ง่ายเน่าเสียได้ง่ายเพราะเขามีปริมาณน้ำเนี่ยอยู่เยอะนะคะจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมาจากแหล่งดินแหล่ง ละอองฝุ่นนะคะก็สามารถที่จะเอาน้ำตัวนี้ที่เป็นน้ำอิสระไปใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้ผักผลไม้ของเราเนี่ยเน่าเสียได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของข้าว นะคะข้าวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะพวกนี้ก็เกิดการเน่าเสียได้ง่ายเช่นเดียวกันในบ้านเรือนบางคนนะคะจะเห็นว่าข้าวเนี่ยเวลาทานไม่หมดแล้วเก็บเอาไว้เนี่ย สักพักก็ก็ประมาณหลายชั่วโมงหน่อยนะคะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยหรือหรือเริ่มทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันจะเห็นว่าข้าวของเราเนี่ยเน่าเสีย อันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นเพราะว่ามีในส่วนของจุลินทรีย์นะคะในกลุ่มของบาซิลัสเนี่ยอยู่นะคะแล้วก็มีผลนะคะทำให้อาหารของเราเนี่ยเกิดการเน่าเสียได้เพราะว่าอุณหภูมิในการที่เราเก็บข้าวสวยที่เราหุงแล้วเนี่ย ปกติเวลาเราหุงข้าวแล้วเราทานไม่หมดข้าวก็จะยังอยู่ในหม้อนั้นคงเดิมใช่ไหมคะทางที่ดีเนี่ยเราก็ควรที่จะทานให้หมดหรือหุงให้พอเหมาะ ที่จะที่จะทานในแต่ละมื้อนะคะหรือถ้าเหลือแล้วเราอยากเก็บเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องเอ่อรีบนะคะแล้วก็ตักใส่บรรจุภัณฑ์นะคะที่ทนความเย็นแล้วก็เอาแช่ไว้ในช่องแช่เย็น ก็เก็บรักษาโดยใช้อุณหภูมิต่ำเพื่อยับยั้งไม่ให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาเจริญเติบโตข้าวของเราก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการในการที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้อาหารของเราเนี่ยเกิดการเน่าเสียจากจุลินทรีย์ ดังนั้นในบางครั้งนะคะเราจะเห็นว่า ถ้าพูดถึงปัจจัยที่ทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตมักจะพูดกันเป็นอักษรย่อหรือที่เรียกกันว่าเป็น FATTOM นะคะ F A T T O M อ่าก็เป็น F ก็คือ food A นี่คือ acidity ค่ะความเป็นกรด T ก็คือ time T อีกตัวหนึ่งก็คือ temperature นะคะคืออุณหภูมิ O คือ oxygen นะคะแล้วก็ M เนี่ยก็คือ moisture หรือก็คือในเรื่องของเอ่อความชื้นหรือจะหมายถึงเป็นในๆก็คือปริมาณน้ำอิสระนะคะ free water ที่มีผลนะคะให้จุลินทรีย์เนี่ยเอาไปใช้ในการเจริญเติบโต ปัจจัยพวกนี้แหละค่ะที่มีผลทำให้อาหารของเรานะคะเกิดการเน่าเสียขึ้นมาค่ะ